พาณิชย์เลิศ เทิดคุณธรรม นำวิชา พัฒนาสังคม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานปฐมนิเทศ วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลพาณิชยการ
วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลพาณิชยการ ได้รับอนุญาตให้จัดตั้ง และเปิดจัดการศึกษา ประเภทอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2526 โดยวิทยาลัยของเราได้ตั้งอยู่ใจกลางเมืองชลบุรี โรงเรียนในเครือได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีเมืองชลบริหารธุรกิจ MBAC วิทยาลัยเทคโนโลยีระยองบริหารธุรกิจ RTEC และโรงเรียนภักดีพันธ์ บริหารงานโดยทีมผู้บริหารคุณภาพ และบุคลากรทางการศึกษาที่มีความรู้ความสามารถตรงกับสาขาวิชา นำทีมโดย ดร.สิทธิพงษ์ภูมิภักดีพันธ์ ประธานบริหารวิทยาลัย สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจการเงินและเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยวิสคอนซิน ประเทศสหรัฐอเมริกา ระดับปริญญาโท การจัดการวิศวะคอมพิวเตอร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ABAC และระดับปริญญาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา ดร.พัชรี สร้อยสกุล รองประธานบริหารวิทยาลัย สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกการบัญชี มหาวิทยาลัยบูรพา ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต เอกการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา และระดับปริญญาเอก การบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยบูรพา นางณัฐกมลพินิจศักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัย สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต เอกภาษาไทย โทสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยรามคำแหง และระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต เอกจิตวิทยาและการแนะแนว มหาวิทยาลัยบูรพา นายอาณาจักรพิมพกร ผู้จัดการและรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา นางขวัญใจสอนสิริ รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางนภิสราปัญญานันท์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร นางสาวนลินรัตน์น้อยสำแดง รองผู้อำนวยการฝ่ายวางแผนและพัฒนา โดยมีหลักสูตรการจัดการเรียนการสอนดังนี้ หลักสูตรอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช.
ประเภทวิชาพาณิชยกรรม สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด ประเภทวิชาศิลปกรรม สาขาวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิก หลักสูตรอาชีวศึกษา ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาการตลาด สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน กองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษา หรือ กยศ. ผู้เรียนสามารถกู้ยืมเงินจากกองทุนเพื่อการศึกษาได้ ซึ่งเป็นกองทุนให้ความช่วยเหลือผู้เรียนที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ โดยใช้เอกสารแบบคำขอกู้ยืมจากระบบ e-Student Loan โดยมีอาจารย์ณัฐนิชาจำปีขาว และอาจารย์ณพิศราปัญญานันท์เป็นผู้ดูแลให้คำปรึกษา ทางวิทยาลัยได้มีการจัดสรรทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีผลการเรียนดีและพฤติกรรมดี โดยความอนุเคราะห์จากท่านประธานบริหารวิทยาลัย โดยมีทุนการศึกษาดังนี้ ทุนสานฝัน ทุนช้างเผือก ทุนเรียนดี ทุนสร้างชื่อเสียงและเป็นแบบอย่างที่ดี ทุนโครงการเมืองชลคนเข้มแข็ง โดยรวมมูลค่ากว่า 2 ล้านบาท และยังมีสิทธิประกันอุบัติเหตุสำหรับนักเรียนนักศึกษา สามารถใช้สิทธิค่ารักษาพยาบาล โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นอกจากการเรียนการสอน วิทยาลัยได้จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรเพื่อพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมศึกษาดูงาน กิจกรรมเปิดโลกกว้างทางอาชีพ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการ พิธีมอบใบประกาศนียบัตร และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้โดยตรงที่ ดร.พัชรี สร้อยสกุล รองประธานบริหารวิทยาลัย โทร 081-863-5314 นางณัฐกมลพินิจศักดิ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัย โทร 081-340-7172 นายอาณาจักรพิมพกร ผู้จัดการและรองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนานักเรียนนักศึกษา โทร 087 716 3838
ทางวิทยาลัยขอขอบคุณทุกท่านที่ได้เล็งเห็นความสำคัญ และได้เสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ทางวิทยาลัยของเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลที่สำคัญ และได้รู้จักวิทยาลัยของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ